เพื่อนๆรู้ไหมว่าเราสามารถที่จะทำเสื้อผ้าสไตล์แบรนด์เนมได้แบบไม่ผิดลิขสิทธิ์ด้วยนะ แต่ว่ามีวิธีการทำยังไงเรามาดูกัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาคุยกันเรื่องสำคัญสำหรับคนที่อยากทำธุรกิจเสื้อผ้าแฟชั่นแบบไม่ผิดลิขสิทธิ์กันค่ะ ข้อ1นะคะห้ามใช้โลโก้หรือว่าชื่อแบรนด์เนมเด็ดขาดนะคะ แค่บอกว่าสไตล์คล้ายกันก็พอค่ะ ข้อ2นะคะให้เราดีไซน์ให้คล้ายกับแบรนด์เนมได้ค่ะ แต่ห้ามเหมือนให้เราเปลี่ยนสีเปลี่ยนวัสดุหรือว่า detail นิดหน่อยได้ค่ะ ข้อ3ค่ะ เราสามารถ Copy รูปทรงเขาได้นะคะ หรือว่า Copy pattern เขาได้ค่ะ แต่ว่าเราห้าม Copy ลายผ้าที่เป็นลิขสิทธิ์เด็ดขาดค่ะ ข้อ4ค่ะ การใช้คำพูดหรือว่าการเขียนของเราสำคัญมากนะคะ ให้ใช้คำว่าสไตล์ เช่นกระเป๋าสไตล์กุชชี่แต่ไม่ให้ใช้คำว่ากระเป๋ากุชชี่ค่ะ ข้อ5นะคะ ให้ทุกคนระวังเรื่องสิทธิบัตรการออกแบบด้วยนะคะ อย่าก๊อปปี้ส่วนที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะเจาะจงของแบรนด์เขาค่ะ เช่นเห็นปุ๊บรู้เลยว่าเป็นแบรนด์นี้แบบนี้ไม่ได้นะคะ แต่เพื่อนๆคะอยากจะบอกอย่างนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะมีวิธีทำได้ แต่ก็ยังมีความเสี่ยงนะคะ ถ้าจะทำจริง ๆ ก็แนะนำให้เพื่อนๆปรึกษาทนายความด้านทรัพย์สินทางปัญญาก่อนจะดีกว่า จะได้ไม่มีปัญหาทีหลัง สุดท้ายเนี่ยอยากจะฝากบอกเพื่อนๆว่า อย่าลืมว่าการสร้างสรรค์สไตล์ของตัวเองก็เจ๋งไม่แพ้กันค่ะ ลองคิดดูนะคะว่าเราจะทำยังไงให้แบรนด์เราโดดเด่นในแบบของเราเอง ซึ่งในช่องนี้มีพูดไว้หลายคลิปมากๆ ลองตามกันไปดูค่ะ และถ้าคุณมีปัญหาในการขายเสื้อผ้าอย่าลืมคอมเมนต์ถามเราไว้นะคะ เพราะว่าถ้าคุณขายเสื้อผ้าอยู่เราคือเพื่อนกันค่ะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ และเรามีคอลเลคชันใหม่เปิดตัวทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ เข้าไปดูไลฟ์สดเราได้เลย